สำหรับเช้านี้นะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไป แต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งพวกอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์นั้นท่านก็กำลังถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วย ช่วงเวลานี้เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้อง ค่ะเราจะใช้เสียงของเราในการสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงสัมผัสหัวใจของเรา สัมผัสทุกๆดวงใจที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ในเช้าวันนี้ และขอพระองค์เจ้าทรงโปรดเยียวยาทุกดวงใจที่ยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ และเปลี่ยนแปลงทุกชีวิต ฟื้นฟูหัวใจของพี่น้องในเช้าวันนี้ด้วย เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลง ด้วยความชื่นชมยินดี
ทรงประทานคืนไว้ท่ามกลางเรา ข้านมัสการ ข้านมัสกา
เอเมน
ร ทรงประทานทรงทำการที่นี่
นมัสการ
ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทาน คืนไว้ท่ามกลางเรา ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทานทรงทำการที่นี่ ข้านมัสการ ข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า ทรงประทาน สัมผัสทุกดวงใจ ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทาน รักษาทุกดวงใจ ข้านมัส การ ข้านมัสกา
ทรงประทับ
ร ทรงประทับเปลี่ยนแปลงทุกชีวิต ข้านมัสการ ข้านมัสกา
ทรงประทับ
ร ทรงประทับเยียวยาทุกดวงใจ ข้านมัสการ ข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือ องค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า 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 แม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการแม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุดพระองค์ยังทรงพระองค์ยังทรงพระชนแม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการแม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุดพระองค์ยังทรงพระองค์ยังทรงพระชนทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า
โปรด
พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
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 องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้า
องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้เราจะเปล่งเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าขอความรักมั่นคงของพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้และขอพระองค์เจ้าทรงสัมผัสทุกหัวใจในเช้าวันนี้ที่เราจะได้รับการฟื้นฟูหัวใจที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสัมผัส ทุกๆดวงใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดรักษาทุกดวงใจขอพระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยนแปลงทุกชีวิตที่ยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ในการนมัสการพระองค์เราจะสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในบทเพลงเหนือโลกาค่ะ พี่น้องคะเราจะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะและเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีและชื่นบานในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราค่ะ เราจะชูมือของเราสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามของพระองค์ร่วมกัน
รวมร้องแปลเปลี่ยน ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี
พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
ปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ
พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา
เอเมนเราจะยกย่องและสรรเสริญพระนามของพระองค์ร่วมกัน เพราะพระเจ้าสมควรที่เราจะสรรเสริญ เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เรายกย่อง
เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
แล้วเราจะสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะแผ่นดินร่วมร้องเปรมปรีและสรรเสริญพระองค์ด้วยความชื่นบานค่ะ
แผ่นดินรวมร้องเปรมปรี ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระองค์ทรงยุติธรรมค่ะและเราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์ได้เข้ามาสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้
พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา
เอเมนเราสรรเสริญพระองค์จ้าร่วมกันในเช้าวันนี้ เราจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเช้าวันนี้ค่ะ
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ท งฤทธิ์เกรียงไกร
เรายกย่อง
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับธรรมิกชนของพระองค์เราได้รวมตัวกันอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจของเรา และนมัสการพระองค์ด้วยสุดหัวใจและสิ้นสุดความคิดของเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดแตะต้องหัวใจของพี่น้องทุกท่าน ที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางเรา
เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจากบรรยาย
เมื่อตาใจ
เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจากบรรยาย ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็น เช่นไรก็จะนมัสการ ได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรัก ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระองค์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด
จะนมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสกา
โดยสุดใจของเรา
ร และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ
ขอพระเจ้าทรงโปรดแตะต้องหัวใจของเรา และเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราในเช้าวันนี้ เอเมน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่า ข้าพระองค์รักพระองค์ ในช่วงเวลานี้นะคะพระเจ้าจะถามในหัวใจของพี่น้องว่า เจ้ารักเราหรือ ให้เราตอบพระองค์ว่าข้าพระองค์รักพระองค์ รักพระองค์อย่างสุดหัวใจของข้าพระองค์ และจะรักพระองค์ตลอดไป
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม
และถ้าใน วันนี้ นาที แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
จะเอามือวางที่ใจ
จะเอามือ
ให้เราเอามือของเราวางที่หัวใจของเรา
แล้วบอก
และบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์ในเช้าวันนี้
ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
จะเอามือวางที่ใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
ให้ดนตรีเงียบนะคะแล้วเราทั้งหลายจะร้องพร้อมกันว่าจะเอามือวางที่ใจแล้วบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์
จะ เอา มือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
ขอพระเจ้าทรงโปรดสัมผัสหัวใจของเราในเช้าวันนี้และจะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ